สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอคนดูแป๊บหนึ่งนะครับ รอคนดูแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ไปเอาคันนี้มานะครับCivic 2010 นะครับ 2010 เกียร์ manual นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ สภาพรถนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ รถไมล์ 50,000 กว่าๆนะครับ รถไมล์ 50,000 กว่าๆก็ ผมอยากให้เห็นกันนะครับว่าไมล์แท้ไหมมาดูสภาพว่ามันสมเหตุสมผลการเลขไมล์ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเอาไฟฉายแป๊บหนึ่งครับ ไฟฉายนะ ก็เดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกก็คันนี้เจ้าของทำสีแดงนะครับ แล้วก็ใส่เป็นชุดแต่งไทอาร์นะครับ หน้าหลังรอบคันเป็นไทอาร์อยู่แล้วนะครับ ดูโคมไฟหน้าครับ ใส่กิ๊กเลยนะครับ รถสวยมากขอบคุณมากครับ ก็นะครับ ก็รถที่ผมเข้ายากก็เนี่ยครับ ก็เพราะ ผมค่อนข้างคันรถนิดนึงครับ มันก็เลยแบบ กว่าได้รถมาขายแต่ละคันนี้ค่อนข้างยากมาเลย ยากมากเลยครับ ดูไฟหน้าครับ ดูไฟหน้าใส่กิ๊กเลยครับคันนี้ไฟหน้าผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเฮดแดงนะครับ เฮดแดงอันนี้ไม่มั่นใจว่าแท้หรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจะแท้ครับเฮดแดง ดูรอบคันก่อนนะครับ ดูพวกคิ้วยางนะครับ ก็อาจจะมีซีดๆบ้างครับ เพราะว่ารถจอดตามอายุเขานะครับ แต่ว่า พวกรอยยางอะไรพวกนี้ไม่มีแตกเลยนะครับ รอยยางไม่มีแตกเลยไอ้ตรงนี้อาจจะซีดได้ครับ แล้วก็คิ้วนี้ใหม่มากเลยครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ คิ้วนี้ ก็คิ้วขอบกระจกนะครับ มาดูคิ้วขอบกระจก ก็สภาพปกตินะครับ สภาพตามเลขไมล์เขาเลยนะครับ คิ้วไม่มีซีดไม่มีแตกเลยครับ พวกยางพวกนี้ไม่มีแตกเลยนะ ตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับ ถ้าสมมติว่ารถถ้ามันใช้งานมาหนักๆเนี่ย หรือว่าตากแดดบ่อยๆเนี่ย ยางตรงนี้มันจะแตกหมดเลยนะครับสำหรับ FD คิ้วนี้ด้วยครับ คิ้วนี้ก็จะแตกหมดเลย ซีดหมดเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ คันนี้ไม่มี ดูด้านท้ายกันนะครับ พอ สรีวิวรถให้พ่อหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ อยู่กับเจ้าฮีโร่
รถอะไรรถอะไร
ไม่รู้ครับ
รถอะไรอะ <laughs> สีอะไรสีอะไร
สีแดงครับ
แล้วหนูไปไหนอะลูก
สี
โอเคก็นะครับด้านท้ายก็เป็นไทอาร์นะครับกันชนหลัง นะครับแต่ว่าไม่มีสปอยเลอร์มานะครับก็คันนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่า จะขายทรงนี้ดีขายทรงนี้ก่อนหรือว่าจะแต่งจัดทรงใหม่นะครับก็คือกะใจผมกะจะแต่งจัดทรงใหม่ ให้นะครับแล้วก็ ผมก็ดูอยู่สปอยเลอร์ตัวนี้จะใส่เป็นทรงไหนดี ดูระหว่างตัว Type R กับตัว JS นะครับดูระหว่าง2ตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนล้อนะครับล้อผมว่าจะใส่เป็น RE 30นะครับตัวขับสปอร์ตที่ก้านล้อสีเทาๆแล้วก็ขอบล้อเป็นสีเงานะครับ ตัว RE 30ขอบ17แล้วก็โช้คเป็นโช้คแก๊ปนะครับที่ว่าจะใส่ให้ นะครับผม โอเคภายนอกก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ฝั่งคนหน้าก่อนเลย ภายในสะอาดมากครับแล้วก็ ผมมองว่า ตามเลขไมล์เขานะครับสภาพภายใน ไมล์ 50,000 พวกวิทยุอะไรไม่มีลอกเลยครับปุ่มเปิ่มหัวเกียร์นี้ก็เขาเปลี่ยนเป็นหัวเกียร์ Type R มานะครับ หัวเกียร์ Type R ก็พวกคอนโซลพวกครับอันนี้ก็คือตามการใช้งานเขานะครับผมยังไม่ได้มาเก็บอะไรแต่คือสภาพริ้วลงริ้วรอยอะไรพวกนี้ครับแทบไม่มีเลยตามอายุไมล์เขานะครับ ดูเบาะกัน ครับเบาะก็สะอาดมากเลยครับดูแผงคอนโซลครับไม่มีรอยอะไรเลยนะ แผงคอนโซลก็ประมาณนี้ครับแล้วดูแผงประตูกัน แผงประตูก็สะอาดมากครับ ขอบคุณมากครับพี่ แผงประตูก็สวยๆเลยมาดูด้านหลังกัน โอเคด้านหลังก็ไม่ได้ของออกครับวันนี้นี่ครับสภาพเบาะ สวยมากเลย ครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บงานนะครับสภาพมาสดๆจากเจ้าของ นะครับผมดูหลังคานะครับหลังคาคันนี้เอี่ยมมากครับ ก็ผมมองว่าเหมาะสมกับเลขไมล์เขานะครับไมล์ที่ไมล์ 50,000 กว่า เหมาะสมกับเลขไมล์เขาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องเลขไมล์เนี่ยถ้าผมไม่ได้เช็คแบบลึกๆจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คือก็จะดูจากสภาพตัวรถเป็นหลักนะครับดูจากสภาพตัวรถเป็นหลัก ดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยก็เนี่ยครับไม่มีลอกเลยนะครับ พวงมาลัยก็สะอาดสะอาด นะครับ พวกปุ่ม control ปุ่มอะไรพวกนี้ก็ไม่มีลอกเลยนะ ถ้าขายทรงนี้ผมว่าจะตั้ง2ปลายๆครับแต่ว่าถ้าจัดทรงเนี่ยอาจจะมีกระโดดข้ามไป3นะครับกระโดดข้ามไป3แต่ก็อยู่3เลท3ต้นๆครับถ้าจัดทรงนะ โอเคด้านในก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ดูเลขไมล์กัน เห็นไหมเอ่ย มันน่าจะสว่างไปหน่อยโอเคดูฝั่งนี้เนี่ยครับไมล์อยู่ 54,000 เองไมล์น้อยมากครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่โฟกัส โอเคครับก็ไมล์ประมาณนี้เนาะประมาณ 50,000 กว่า ดูสภาพ ดูจากสภาพภายในเนี่ยก็เหมาะสมกับเลขไมล์เขามากๆครับ ไม่น่าจะเป็นการกอไมล์อะไรนะครับ แล้วก็นี่ครับพวกถุงอะไรพวกนี้ยังอยู่เลยทั้งสองฝั่งนะครับ ถุงตรงเขาเรียกที่ปรับเบาะอะไรพวกนี้ครับ โอเคก็ปุ่มสวิตช์อะไรพวกนี้ก็ปกติดีครับไม่มีอะไร ไม่มีลอกไม่มีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกัน โอเค นี่ครับสภาพห้องเครื่องกับรถไมล์ 50,000 เหมาะสมกันมากๆครับ สภาพห้องเครื่อง ใหม่ๆเลยนะ มันถ้าสมมติรถผ่านการใช้งานมาแล้วสักพักอย่างไมล์แสนหนึ่งเนี่ยมันจะมองออกครับแต่เนี้ยถ้าไมล์หลักหมื่นเนี่ย พวกสีพลาสติกพวกอะไรพวกนี้มันจะต่างกับรถไมล์หลักแสนอะไรประมาณนี้ครับมันจะต่างกันอยู่สีพวกฝาครอบอะไรพวกนี้ครับแล้วก็พวกคอย นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ห้องเครื่อง ก็คันนี้ก็กลับสีมานะจากสีบอลทองนะครับเป็นสีแดงนะครับ จากสีบอลทองเป็นสีแดงก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุแล้วนะผมเช็คแล้วนะครับดูแล้วเรียบร้อยซอกเซิร์กอะไรก็เดิมหมดนะครับรอยไม่กงไม่กวาดอะไรพวกนี้ก็เดิมหมดเลยนะครับซอกในเดิมหมดนะครับก็เรื่องชนเรื่องอะไรพวกนี้ผมมาการันตีให้เลยนะครับ ผมก็ดูพอสมควรเนาะเรื่องชนไม่ต้องกลัว นะครับเดี๋ยวดูฝาท้ายกัน นี่ครับ สารเสริญอะไรก็คมปกติครับเดิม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 หมดเลยเม็ดเม็ดอะไรอยู่ครบหมดนะครับ สองฝั่ง นะครับสวยๆเลย ครับ ข้างหลังก็เนี่ยครับยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดอะไรนะครับ แล้วก็ดู ยางอะไหล่นะครับอันนี้เขาพ่นสีแดงมานะพ่นแดงมาด้วยแล้วก็อุปกรณ์อะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะก็พิจารณากันนะครับว่าเลขไมล์กับตัวรถมันเหมาะสมกันไหมนะครับแต่ตัว โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมว่ามันเหมาะสมกันนะครับ ผมว่ามันเหมาะสมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่มีทางรู้นะครับถ้าเจ้าของไม่ได้บอกว่าไมล์แท้ไมล์อะไรยังไงแต่คือดูจากสภาพตัวรถเอานะครับดูจากสภาพตัวรถเอา แล้วก็มาพิจารณากันเอาว่ามันเหมาะสมไหมเรื่องมาเนี่ยครับ เนาะแต่ผมการันตีว่าน่าจะเป็นไมล์แท้นะครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเลขไมล์เนี่ยผมไม่ซีเรียสนะขอแค่สภาพรถดีก็พอครับอย่างคันเนี้ย ไมล์ 201,000ครับลูกค้าอยู่บุรีรัมย์นะครับก็จองเข้ามาจากไฟแนนซ์อยู่นะครับ ก็ผมการันตีเรื่องสภาพให้เขานะครับว่าสภาพเนี่ยสวยแน่นอนก็เนี่ยครับเรื่องเลขไมล์ผมไม่ซีเรียสเลยนะครับขอแค่ว่ารถสวยเท่านั้นก็พอนะครับ โอเคส่วนคันนี้ก็เนี่ยครับไมล์น้อยเหมือนกันคันนี้ก็ไมล์เท่าไหร่นะ40,000 กว่าๆใช่ไหมครับปี13นะครับ โอเคก็เรื่องเลขไมล์ไม่ต้องซีเรียสกันเนาะเพราะว่าผมเน้นสภาพอยู่แล้วนะครับเน้นสภาพอยู่แล้ว ก็อยากถ้าคันไหนได้ใบเนาะได้รถที่เป็นไมล์น้อยก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมว่าจะไปใส่ล้อใส่โช้คนะก็เดี๋ยวถ้าไงก็ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆแต่ถ้าใครอยากได้ทรงนี้ ไม่อยากเพิ่มเติมอะไรก็บอกกันได้นะครับทักเข้ามากันได้นะครับผมราคาผมก็จะเปิดอยู่299นะถ้าทรงนี้นะครับก็จะ จากการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตั้งวาล์วล้างปีกผีเสื้ออะไรพวกนี้ทำให้อยู่แล้วนะครับ แต่คือถ้าคันไหนเลขไมล์น้อยเนี่ยคันนี้ไมล์ 50,000 มันยังไม่ถึงระยะตั้งวาล์วผมก็จะเป็นล้างปีกผีเสื้ออะไรพวกนี้ให้นะครับ โอเคได้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวปั่นทรงปั่นสีออกมาก็น่าจะสวยกว่านี้อีกเยอะนะครับสวยกว่านี้เยอะ รอชม FB สีขาวเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับพี่ ช่วงนี้ รอนิดนึงนะครับรถมันค่อนข้างหายากมากเลยอ่ะ ผม <laughs> หารถเข้าไม่ได้เลยช่วงนี้ไม่รู้ว่าคนเขาไม่ค่อยขยับกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ราคามาแต่ละคันแบบผมซื้อเข้าไม่ได้จริงๆแล้วมาเนี่ยครับแล้วก็ ราคาได้ก็มีแต่ว่าไม่สวยผมก็ไม่เอานะครับไม่สวยผมก็ไม่เอา นะครับ อาจจะรถเข้าช้านิดนึงนะครับพี่ถ้าไงรอชมกันแต่ว่ารถทุกคันได้สภาพสวยๆแน่นอนนะครับถ้ารอได้นะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากที่ติดตามกันแล้วก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าไงก็ติดตามกันเนาะคันนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ติดตามกันใครหาเกียร์ธรรมดา FD ที่ไมล์น้อยๆอย่างนี้ผมว่าคันนี้โอเคเลยนะเพราะว่าได้เลขไมล์ด้วยแล้วก็ได้สภาพรถด้วยนะครับ ถ้าใคร หาอยู่ก็รอได้เลยนะครับ FB สีดำสวยครับผมสวยมากครับ FB สีดำ คันนั้นก็ไมล์น้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อาจจะเลอะฝุ่นหน่อยนะครับผมไม่ค่อยอยู่เต็นท์เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เป่าแต่คือล้างออกมาแล้วนี่นิ่งมากเลยครับคันนี้ ก็คันนี้ก็มีโช้คสตาร์ทนะครับล้อ17ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ไมล์อยู่แค่40,000กว่าเองแต่ว่าอันนี้เกียร์ธรรมดานะครับพี่เกียร์ธรรมดา แต่รถหล่อมากครับรถหล่อมาก โอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับก็เดี๋ยว FB นะครับรอเลยเพราะว่าถ้าผมเจอสภาพสวยๆราคาผมซื้อเข้าได้ ผมซื้อเข้าแน่นอนนะครับ แจ๊สขายแล้วอ๋อแจ๊สติดจองแล้วครับติดจองแล้วแจ๊สสีขาวใช่ไหมครับ แจ๊สสีขาวติดจองแล้วไวมากเลยลูกค้าไม่รอผมลงขายเลยรีบมาจองก่อน แต่ว่าแจ๊สก็สวยเหมือนกันครับแจ๊สไม่อยู่แค่70,000กว่าเองสวยกิ๊กเลยคันแจ๊สนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณมาก <laughs> ก็รอดูนะอย่างแจ๊สจีอะไรพวกนี้ผมก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเจอสวยๆผมเอาเข้ามาแน่นอนนะครับผม โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ